สวัสดีครับผมสวัสดีครับ มาพ้อกันกับเซลแมนอีกแล้วครับเมื่อนี้มีเครื่องอัดฟางมาขายนะครับผมเข้ามาใหม่ๆเลยครับเครื่องอัดฟางมือสองนะครับ ผู้ใดที่อยากได้เครื่องอัดฟางมือสองไปไว้ถ้าอัดฟางเอ่อตามฤดูกาลนะครับผมก็จะมีสองฤดูกาลเนาะเป็นหน้าปังกับหน้าปีนะครับเนาะ เอส บี หนึ่งสามห้าครับมือสองช่วงนี้ก็อยู่ประมาณปีหกสี่ครับอ่าอีกตัวหนึ่งอยู่ใส่บ่รู้ครับ มีอยู่ประมาณสองสามตัว ราคาก็สิอยู่ประมาณสองแสนเจ็ดนะครับ ที่เคยที่เพิ่นเคยตั้งราคาไว้สองแสนเจ็ดสองแสนแปดนะครับต่อรองกันได้ครับ ราคานี้มาต่อรองได้โทรมาสอบถามได้เดี๋ยวผมจะต่อรองเอ่อลองต่อกับเฮียเบิ่งให้นะครับ ว่าเพิ่นจะขายอยู่ที่จักบาทนะครับ อันนี้เพิ่นตั้งไว้อยู่ที่สองแสนเจ็ดหมื่นบาทประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้เพราะว่าสองตัวนี้น่าสิบ่ทันลงราคา แต่ว่าราคาโดยปกติที่เคยเห็นเพิ่นลงขายก็อยู่อยู่ส่ำนี้ครับพร้อมพร้อมพร้อมเช็คตัวเช็คให้นำเด้ตัวเช็คให้นำนะครับ ให้พร้อมใช้งานเลยนะครับผม ตัวเช็คให้ส่งได้ครับส่งฟรีได้ อุปกรณ์เฮาอันนี้เป็นอุปกรณ์นะครับเด้อบ่มีการรับประกันเพราะมันเป็นอุปกรณ์อ่าบ่คือของใหม่ครับของใหม่เขารับประกันหกเดือนอิหยังไปจั่งซั้นนะหกเดือนหรือปีหนึ่งเนี่ยเครื่องอัดฟางครับอ่าแต่ว่ามือสองบ่มีการรับประกันครับ อุปกรณ์มือสองครับขายเงินสดอย่างเดียวนะครับ ดาวน์บ่ได้อ่าขายสดอย่างเดียว ดาวน์บ่ได้นะครับเด้ออ่าราคาก็อยู่สองแสนเจ็ดหมื่นบาทประมาณนี้ครับ ผู้ใดอยากต่อลุงกะโทรมาสอบถามได้ที่ศูนย์หกหนึ่งศูนย์สองสี่สี่สามสี่สามครับศูนย์หกหนึ่งศูนย์สองสี่สี่สามสี่สามครับผมสอบถามได้เลยครับเดี๋ยวผมต่อให้นี่เดี๋ยวพาเปิดเบิ่งข้างในก็ยังใหม่ๆอยู่เด้ครับบ่เคยมีใหม่ปานนี้ดอกเครื่องอัดฟางปกติแล้วอันนี้ซึ่งถูกยึดเนาะไม่ได้ใช้งานไปเลย <laughs> โอ้กะข้างในก็ยังใหม่ๆอยู่เนาะอิหยังก็พู้นยังบ่แม่นเอาไปใช้ปีเดียวมั้งบ่ครับนี่ ยังใหม่ๆอยู่ฟางก็อัดคาไว้อยู่นี่ครับ อุปกรณ์มือสองครับผม สนใจติดต่อได้ครับศูนย์หกหนึ่งศูนย์สองสี่สี่สามสี่สามครับ เครื่องอัดฟางตัวใหม่ เอส บี หนึ่งสามห้าครับก็มีอีกตัวหนึงแต่บ่ฮู้เพิ่นเอาไว้ไสนะครับ เออเพิ่นเอาไปไว้มุมใดบ่นี่มันมันมันหลายเนาะจักรถจักหยังรถก็กำลังทยอยเข้ามาใหม่เรื่อยครับ สนใจสอบถามได้เลยนะครับผม นี่มีย่อยมีหยังให้นำเด้ตรวจเช็คให้พร้อมใช้งานคือกันนะครับแค่บ่รับประกันนะครับหม้องใดบ่ดีมีห้างมีหยังบ่ครบก็ใส่ให้ปกตินะครับ ใส่ให้ได้ทำงานปกติเลยนะครับผม นี่ ขายเงินสดอย่างเดียวนะครับเด้อ ต่อรองได้ครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับที่นี่ขายเครื่องอัดฟาง <laughs> ครับบ่ค่อยได้ลงเครื่องอัดฟางครับคลิปแรกเลยครับผม กะ วิธีอยากรู้วิธีใส่ก็สอนได้ครับสอนได้มีมีถ้าถ้าอยู่ใกล้ก็สอนได้ครับสอนอัดได้นะครับ สร้างมีบริการสอนถึงบ้านเลยนะครับผมสอนอัดฟางมีฟางมีหยังให้ก็สอนอัดได้นะครับเด้อ แต่ว่าคันทางไกลอาจจะบ่ได้สอนครับเพราะว่าจะเป็นขนส่งนอกไปก็สิลำบากแหน่ครับเพิ่นอาจจะ บ่ได้เก่งเรื่องเครื่องอัดฟางเนาะเพราะว่ามันสิยากเรื่องการอ่าต่อเสือกต่อหยังอ่าเวลาใส่เสือก เขาก็มีวิธีสอนเฮ็ดโน่นเฮ็ดนี่นั่นนะครับผม ครับสนใจสอบถามเพิ่มเติมได้เลยครับผม ศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์ สอง สี่ สี่ สาม สี่ สาม ครับ ศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์ สอง สี่ สี่ สาม สี่ สาม ครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ